สวัสดีจ้า มื้อนี้เราก็มาพบมาพ้อกับน้องจ๋าคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้า มื้อนี้สิพามาเฮ็ดไก่ใต้น้ำกันเนาะจ้า เครื่องปรุงเราก็สิมีเนาะจ้ะ มีไก่เนาะจ้ะ มีเครื่องในไก่เนาะจ้ะ มีใบมะกรูดเนาะจ้ะ มีตะไคร้เนาะค่ะ เครื่องในไก่เราก็ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ มีพวงไข่นำค่ะ ใส่เนื้อไก่ลงไปก็ได้นะคะ ไผสิบ่มักไก่เปลี่ยนเป็นหมูก็ได้จ้ะ เพราะว่าปรุงแบบกันหมดซุอย่างเลยค่ะ ใส่พริกไทยลงไปเนาะค่ะ โรยพริกไทยลงไปเลยค่ะ จะได้หอมๆ ตำกระเทียม ตำบักพริกลงไปค่ะ ตำพอหยาบๆเนาะค่ะ แล้วก็มาเทใส่ไก่เนาะจ้ะ นี่ค่ะ แล้วก็จะใส่ซอสหอยนะคะ แล้วก็ใส่ซอสฝาเขียวเนาะจ้ะนี่ ใส่รสดีจ้า โรยลงไปเลยค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันเนาะค่ะ อย่าคนแรงเด้อค่ะ เดี๋ยว อ่า พวงไข่เราสิแตกเนาะค่ะ ไข่เราสิแตกแล้วก็ตับเราก็สิแตกบ่สวยงามเนาะจ้ะ ก็ค่อยคนไปเนาะจ้ะ คนเข้ากันแล้วเนาะจ้ะนี่ ใส่ตะไคร้ลงไปค่ะ แล้วก็คนอีกเทื่อหนึ่งค่ะ แล้วแล้วเนาะจ้ะ ปรุงรสเสร็จแล้วเราก็นำไปตั้งไฟเลยเนาะจ้ะ ตั้งไฟนี่จ้ะ ตั้งไฟแล้วเราก็เอาหม้อมาอีกใบหนึ่งเนาะจ้ะ หม้อใส่น้ำเนาะจ้ะ มาตั้งให้มันพอดีปากตรงนี้เนาะค่ะ บ่ให้มันมี อ่า ไอน้ำเล็ดลอดออกมาเนาะจ้ะ ถ้าไอน้ำเล็ดลอดออกมาหม้อเราสิไหม้ได้เนาะค่ะ พอค้างเสร็จแล้วเราก็มาเตรียมผักเตรียมหยังเนาะจ้ะ สำหรับใครที่บ่มักผักเนาะจ้ะ สูตรนี้ปกติจะบ่ใส่ผักเนาะจ้ะ น้องจ๋ามักผักก็เลยจะใส่ผักนำเนาะจ้ะ น้ำเราก็เริ่มร้อนแล้วจ้ะนี่ เบิ่งจากมัน อ่า เป็นบล็อกๆอยู่นี่เนาะจ้ะ นี่เริ่มร้อน พอร้อนส่ำนี้เนาะจ้ะ บ่ต้องรอให้หม้อเทิงเทิงเดือดเนาะจ้ะ บ่ซั้นมันสิไหม้หม้อ เราก็เปลี่ยนน้ำเนาะจ้ะ ยกขึ้นเบิ่งแล้วก็คนคนจักหน่อยมันเข้ากันเนาะจ้ะ แล้วก็น้ำที่สอง ที่จริงน้ำแรกก็พอแล้วเนาะจ้ะ เพราะว่ามันสุกแล้ว น้องจ๋าอยากให้มันเปื่อยๆนุ่มๆเนาะจ้ะ ก็เลยใส่อีกน้ำหนึ่งเนาะค่ะ เราก็ค้างให้มันร้อนเนาะค่ะ ให้มันร้อนส่ำเก่าแล้วเราก็ยกน้ำออกไปเทได้เลยค่ะ แล้วก็บ่ต้องค้าง ส่ำนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับใครที่บ่ใส่ผักเนาะจ้ะ สำหรับน้องจ๋าใส่ผักก็ใส่ผักให้มันยุบจักหน่อยนะจ้ะ คนคน ชิมเบิ่งจ้ะ พอดีแล้วจ้ะ บ่ต้องปรุงเพิ่มเนาะค่ะ เฮ็ดแบบนี้มันสิหอม เอ่อ สมุนไพร หอมตะไคร้ หอมผัก หอมเครื่อง อ่า เครื่องแกงเราเนาะจ้ะ พริกแกงเรา เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นจั่งใดคะ น่ากินบ่คะ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบายค่ะ